สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนโช๊คกันนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นโช๊ค วาย เอส เอส เนาะ ความสูง สามร้อยสามสิบห้า มิล หรือ สามสิบสามจุดห้า เซน เราจะมาเปลี่ยนใส่ของเดิม นี่นะครับ ของเดิมความสูง สามร้อยห้าสิบ มิล หรือ สามสิบห้า เซน
Wow.
อันนี้เครื่องมือ นี่เตรียมไว้แล้ว ส่วนเหตุผลที่เปลี่ยนใส่ของเดิม ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ โช๊คตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนโช๊คนะครับ เราต้องถอดอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้อง เราต้องถอดตรงนี้ให้ได้ก่อน ตัว U-box นี่เอาออกหมดเลยนะครับ ก่อนที่จะเอา U-box ออก มันต้องไขน็อตตัวนี้ออกก่อนสองตัวนะครับ ไขน็อตสองตัว แล้วก็ยกตัวนี้ออก วิธีการยกก็เอามือจิกตรงนี้นะ จิกแล้วก็ดึงขึ้น กระชากขึ้น กระชากขึ้นเลย ตัวนี้ หลังจากนั้น ถ้าเราเอาชุดนี้ออกได้แล้ว เราก็จะเห็นน็อตข้างบน อ่า หัวน็อตข้างบนเราก็ขันออกได้แล้ว หัวน็อตโช๊คข้างบนเนาะสองฝั่ง แล้วก็โช๊คฝั่งนี้ก็สามารถถอดออกได้เลยง่ายๆ ฝั่งนี้นะ ถอดน็อตข้างบนแล้วก็น็อตข้างล่าง ถอดออกได้ แต่ทีนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มัน มันถอดออกไม่ได้เลย น็อตตัวเนี้ย มันจะติดตรงกองไอ กองไอดีนะ กองอากาศ หม้อกรองอากาศ มันต้องยกหม้อกรองอากาศเนี่ยขึ้นนิดนึง วิธียกก็ถอดน็อตตัวนี้ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะ สองตัว สองตัวแล้วก็ยกขึ้นได้แล้ว ก็หลุดแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน จะถอดแล้ว ก่อนอื่นเลยเรามาแกะน็อตสกรูสองตัวนี้เลยนะครับ อ่ะถอดออกแล้ว เสร็จแล้วเรามาถอดน็อตที่ยึดตัวนี่นะฮะ ตัวนี้ออก นี้น่าจะประแจเบอร์สิบ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่ตัวนี้ก่อน มีสกรูนี่อีกสองตัว หนึ่งตัว สองตัว ฝั่งนี้นะ เสร็จแล้วยกออกเลย แล้วก็จะมีน็อตเบอร์สิบอีกสามตัวนะครับ อยู่ข้างในนี้ รู้สึกว่าในนี้ก็ต้องแกะออก เพื่อที่จะถอดน็อตข้างในด้วย แต่เราลองถอดสามตัวนี้ก่อน เดี๋ยวก็ มีน็อตนี่อีกสองตัว สองฝั่ง ซ้ายขวา แล้วก็ มีกิ๊บนี่นะฮะ เอาปลายไขควงดันเข้าไป นี่ สองฝั่งเลย ปลายไขควงดันเข้าไปนะครับ โอเค นี่ นี่ก็ยกออกมาแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ นี่เลย ถอดน็อต ที่ยึดโช๊คนะ ด้วยประแจเบอร์สิบสี่ ตอนนี้เราคลายน็อตออกมาแล้วนะครับนี่ แต่ว่ามันยังออกไม่ได้เนาะเราต้องมาคลายน็อตที่ยึดท่อไอเสียก่อน หลุดละ นี่มันต่ำเราก็เหยียบข้างล่างให้มันขึ้นสูงขึ้นก่อน ก็ขันให้แน่น เอา ค่อยๆงัดขึ้นนะ คลิปล็อกตอนที่เราถอดมามันเป็นอย่างนี้นะครับ จะบุ๋มๆลงไป ตอนใส่เราก็ ดันมันออกมาประมาณนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปในรูแล้วก็กดตัวนี้ให้เสมอกันนะ น็อตอันนี้ไม่เท่ากันนะครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้ ก็จะมีตัวนี้นะ ที่มันจะยาวกว่าเพื่อน นี่ยาวกว่าเพื่อน ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะ มุมฝั่งซ้าย ส่วนน็อตนี่นะครับ สกรูที่มีปีกนะครับ หัวแฉกนะครับ อยู่ด้านข้างนี้ ต่อไป ใส่นี่นะครับ ปีกจับกันตก แล้วก็ น็อตชุดสีสีดำ อ้าว แล้วก็ตามด้วย ชุดสีกันตก แล้วก็สกรู สองตัวสุดท้าย
Wow.
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการเปลี่ยนโช๊ค Honda PCX นะครับ นี่นะครับโช๊คของเดิม โช๊คของเดิมนะครับ ตัวนี้โช๊คของเดิม ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อท้ายคลิปได้นะครับ ก็เบื้องต้นอยากจะหาแลกโช๊คที่มีความยาว สามร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อเอามาแทนเพื่อเพื่อจะเอามาทดสอบนะครับว่า โช๊ค ความสูง สามร้อยสามสิบห้า กับความสูง สามร้อยห้าสิบ แบบเดิม นะครับ ดีไซน์เดิมของรถจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปบ้านๆรีวิว by Honda ครับก็ขอจบการรีวิวการเปลี่ยนโช๊ค Honda PCX ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ